หูยยางลบนี้เหมือนจริงมากเลยอ่ะไหนลองดมสิ อืม ดูสิ ถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นยางลบเนี่ย อ้าปากกินไปแล้วนะ
เฮ้ยนั่นมันยางลบนี่หว่าน้องจะกินแล้วพ่อพ่อพ่อน้องกินยางลบมามาไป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 
ไหนไหน ดีไซน์
เฮ้ยดีไซน์
กินยางลบเหรอ
ยางลบอะไรพ่อ
ก็นี่ไง
ยางลบอยู่นี่
เอ้าแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ขนมโนกัสเนี่ยเราจะขนมโนกัสอยู่
เอ้าพ่อนึกว่ายางลบ
โอ
ไหนพี่กังฟูบอกว่าเป็นยางลบ
้ ไอ้ผมกำลังเดินมาผมเจอน้องกินยางลบจริงๆนะพ่อ
ยางลบอยู่นี่ หนูแค่เอามันดมเฉยๆหนูต้องคือจะกิน
โอ้ พ่อก็ตกใจหมดนึกว่าน้องกินยางลบ อืมอร่อย
ไปพี่ไปตามหาพ่อกันไม่รู้พ่อหายไปไหนเนี่ย
ก็ว่านะหายไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยลูกหมา ซ่อนซ่อน
พ่อ
กินอะไรเยอะ
มีอะไร
มาแอบกินขนมคนเดียวใช่ไหม
ไม่มีไม่มีดูสิดูสิไม่มีไม่มีอะไรเลย
มือไม่มีแต่ปากมีนะ
หลักฐานคาปากจะปฏิเสธอีกเหรอพ่อ
จริงด้วยเนี่ยโอ้โห
มาเอามาแบ่งกันกินเลยขนมที่ซ่อนไว้อะเอามามามา
มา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 
โอ้โห
อุตส่าห์ซ่อนอดเลยแล้ว ลูกดูนี่นะ เสียฟอร์มหมดเลยเรา ฟอร์ม
อะไร
ไปอมยิ้ม
อุ้ยอมยิ้ม
อุ้ยเลย
อย่าไปแกะกินมันของมันตกแล้วลูก
นานๆที่จะเจอของฟรีรออะไรล่ะกินสิเนาะพี่เนาะ
มา กินเลยกินเลยเฮ้ยอะไรอ่ะดีไซน์
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยมันอะไรนะอันตรายเปล่าเนี่ย เอ้าเฮ้ยมีแสงด้วยเพราะว่าอันตรายแน่เลย
เฮ้ย เย้โชคดีจังเลยได้ของฟรี
ฟรี
อืมอร่อยปะไปเล่นกันต่อดีกว่า
เฮ้ยดีไซน์พี่จอมเยี่ยมโอ้ยโอ้โชคดี
อุ้ย
แล้วดีไซน์ดูสิอืม
ช้อน
ดอน
แล้วของพ่อล่ะ อมยิ้มไม่ไหน อยากได้อมยิ้มไม่ไหน
ว้าย
อยากได้
ได้
บ้าง ดีไซน์พ่อขอกินขนมหน่อย หืม ไม่มีเลย
เอาไปทิ้งด้วยนะจับคนสุดท้าย
ลูกดูนี่นะ
โอ้อะไรอ่ะพ่อ
วาซาน
นี่เยลลี่ยาวหนึ่งเมตรน่ากินใช่ไหมล่ะ
ว้าว
ว้าวน่ากินมาก
ขอกินหน่อยพ่อ
No เอามาให้ดูเฉยๆ